โอ้โห อุ้ยอุ้ยอุ้ยเล็งรอเลยเอ้ยเดี๋ยว นึกสภาพไม่ออกถ้ากูช้ากว่านี้นะหัวกูไม่เหลือแน่ๆละเมื่อกี้นะครับผมและตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยอยู่ใน ID นะพี่ในแคนสลายของผมนั่นเองนะครับเดี๋ยวจะเอาให้ดูก่อนเลยนะครับนะมาโชว์ตัวโชว์ความหล่อให้ท่านผู้ชมได้ดูกันในคลิปนี้เลยครับผมนี่ครับก็ใครที่ติดตามเพจผมตอนนั้นเนี่ยก็น่าจะรู้ดีว่าตอนนั้นเนี่ยพี่แกยัง4ดาวอยู่แต่กำลังจะขึ้น5ดาวแล้วนะครับแล้วตอนนั้นเนี่ยผมโพสต์ไปว่ามันมีที่ว่างอยู่1ช่องนะครับใครเข้ามาทันก็ นะโชคดีไปนะครับตอนนั้นผมก็โพสต์ไว้เดี๋ยวจะขึ้นภาพไปดูนะครับจะได้ไม่ต้องงงเอาเป็นว่า ตอนแรกนะผมก็อัดคลิปไว้แล้วล่ะแต่เผอิญไฟล์หายครับผมอันนี้น่าจะเป็นความสับเพร่าของผมเองก็เลยไม่มีคลิปมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันแล้วก็ต้องขอโทษแคนตัวเองด้วยนะอย่าเพิ่งด่าผมนะอย่าเพิ่งแบบลุมด่าผมเดี๋ยวเข้า TS แคนไปนี่กูโดนลุมด่าแน่เลยเนี่ย <laughs> กูโดนลุมด่าแน่เลยเนี่ยนะน่าจะเป็นความสับเพร่าของผมเองนะครับก็เวลาผมอัดวิดีโอเสร็จปุ๊บ ลงคลิปปุ๊บ ผมก็จะลบไปด้วยเลยแต่ด้วยความที่น่าจะเผลอไปลบโดนคลิปนี้ด้วยนะครับก็ต้องขอโทษด้วยกันเพราะว่า ไม่สามารถเก็บไว้ได้ครับปกติผมอัดคลิปแล้วก็ เคลียร์พื้นที่ในฮาร์ดดิสก์นะครับเพราะว่าหนังโป๊มันเยอะครับผมต้องเก็บไว้นะหยอกหยอกหยอกอันนี้ก็ให้มาดูในตัวพี่เขานะว่ามีปืนอะไรบ้างนะครับอาจจะเลื่อนไวๆหน่อยแล้วกันนะแต่ผมบอกเลยว่าปืนพี่แกเยอะมากแต่ผมก็เกรงใจนะผมก็ไม่อยากจะเปิดปืนอะไรอ่ะเพราะว่าผมเปิดมาปุ๊บ เอาตรงๆเลยก็คือ มันมีปืนส่วนใหญ่ที่ผมทำไว้เกือบหมดแล้วเลยด้วย ดูดิ ปืนดีๆเขาก็เยอะครับ สุดยอดครับโอ้โหได้เข้าตัว5ดาวฮีโร่ เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวมันคืออะไรอ่ะ ผมไปขออนุญาตเจ้าของ ID มาแล้วนะครับตอนนี้เขายังไม่ตอบผมเลยอ่ะแต่ถ้าผมเปิดไปนี่คงไม่เป็นไรหรอกมั้งเขาไม่น่าจะว่าผมหรอก มั้งนะ <laughs> งั้นขออนุญาตเปิดเลยนะครับมันคืออะไร อุ๊ย มันเป็นน้ำหอมผู้หญิงเหรอใช่ไหมแต่แบบมันเป็นพิษใช่ป่ะแบบพอโดนปุ๊บเนี่ย power มันต้อง3ถ้าเทียบกับแก๊สนะครับ แก๊สเห็นป่ะ WP Smoke เนี่ยจะมีแค่ power มันจะลดแค่1โอ้อันนี้ลดตั้ง3ว่ะ เอาว่ะเดี๋ยว ผมว่ามันต้องมีไอเทมโอเคแจ่มเลยครับต้องลองปาใส่ตัวเองก่อนอันดับแรกเอาล่ะในเมื่อมาอยู่ในเกมอันนี้ผมบอกไว้ก่อนเลยนะไม่ได้มาโคแล้วนะครับสับสนแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะเปิดกล้องนะครับคลิปต่อไปไม่รู้แหละไม่รู้ว่าคลิปไหนแต่อนาคตอาจจะกลับมาเปิดกล้องถ่ายมือกันอีกครั้งนะครับผมนะ เฮ้ย <laughs> เฮ้ยมันคือ เขาเรียกว่าอะไรวะน้ำหอมผู้หญิงใช่ไหมแต่แบบ ไม่รู้อ่ะมันเป็นสเปรย์อ่ะเนี่ยแต่มันเป็นรูปทรงเนี่ยโอ้โหกูชอบเลยนะจริงๆแต่แบบมันเป็นพิษไงมันเป็นพิษไงอะไรเงี้ย เฮ้ยชอบอ่ะ เดี๋ยวลองปาใส่ตัวเองก่อนได้ไหมลองครับมันจะยุบเท่าไหร่ โหสีชมพูด้วย นี่ครับยุบทีละ3จริงๆด้วยครับ โอ้มัวแต่ลองของ มีสไปร์เปล่าแบบเดินไปแบบโบ๊ะบะโบ๊ะบะ โบ๊ะบะสักไปหนึ่งเฮจัด อ้าวเหลือผมคนเดียววะ โอ๊ย <laughs> ไอเทพอะไรวะเนี่ย เฮ้ยอย่าเพิ่งลงกู no ไม่เจ็บเลยเหรอพี่ผมยิงพี่ขนาดนี้พี่ยังไม่เจ็บเลยครับ โอ้ระเบิดเรียบร้อยมึง
Bomb has been planted.
เฮ้ยเหลือกูคนเดียวเองเหรอ
Helmet protection.
หลอกเล่นปะเนี่ย โอ้โหเรียบร้อย
Helmet protection.
หยอกเล่นกันปะเนี่ยทำไมเผลอแป๊บเดียวครับตายกันเกือบหมดเลย
Mission fail.
หยอกเล่นปะเนี่ยโอ้โหมาแล้วมาแล้วมาแล้วทีมงานคุณภาพ มันจะดันมาตรงไหน เดี๋ยวรอดูแถวนี้แหละ โหทำไมปาระเบิดไกลจังวะเนี่ยผมลืมเช็คฉายาพี่แกเลยนะว่าพี่แกเขาใส่ไอ้ โอ้โหไกลไปอ่ะยิงไม่โดนเลยอ่ะ ไม่เซียนระยะไกลซะเลยสิ
Helmet protection.
ไปแล้วครับหน้ากากกูไปแล้ว แล้วก็แก๊สไป
Bomb has been planted.
วางบีใช่ป่ะ โหไม่ตาย ไม่ตายครับ ยิงอัดไปขนาดนั้นไม่ตายโอ้โหสุดยอดเลย ลืมบอก เดี๋ยวมีบางคนงงอีก คนเก่าๆมาดูอันนี้ผมเข้าใจผมไม่ได้จะว่าเขานะอุ้ยเอาหลังเข้า what the fuck what หลังมาโอ้โห จบแล้ว อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย โอ้โห หลังมาโอ้โห ต่อเลยต้องต่อแล้วจริงๆผมบอกเลยต้องต่อแล้ว แค้เลยกูแค้เลยโอ้โหกูเซ็งเลย สงสัยปืนมันเบาไปหน่อยปืนมันเบาไปหน่อย มาว่าแก๊สได้น่าจะได้ใช้แล้วล่ะตอนนี้จริงๆ โอ้โห หัวอีกแล้วครับแม่นเหลือเกินครับห้องนี้ จริงๆเอาไม่ดิโห ผมแตกง่ายเหลือเกินตอนนี้จริงๆหัวกูบางเฉียบเผลอแวบเดียวโบ๊ะครับเผลอแวบเดียวโบ๊ะเลย โหระเบิด เอ้าทำไมวะเนี่ย โดน ยังจะโดนอีก หวาตัวหนึ่งใช่ไหม โอ้โห ไอเราก็ระวังนะเหลือกี่ตัววะน่ะโอ้เหลือตัวเดียวโอ้ ให้ตายเถอะครับเหลือตัวเดียวผมก็ระวังเว้ย แรงไปแรงจริงเหรอวะเมื่อกี้ยิงตาที่แล้วแม่งโอ้โหอัดไประยะที่มันควรจะตาย โดนอีกแล้วเหรอ กูโดนระเบิดอีกแล้วเหรอ ผมว่าไอ้นี่ไม่น่าจะได้ผลแล้ววะจริงๆ โอ้กูดุ้งเลยนะเนี่ยกูดุ้งเลยนะเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูอีทางก่อนหลุดปะ อีทางหนึ่งไม่หลุดนะครับ ฮิปหายแล้ว ตุ้ม โอ้โห อะไรวะน่ะ ฮะ อะไรวะน่ะ อะไรครับเนี่ยยิงไม่โดนเลยอะ รอแบบแอบส่องระยะไกลได้ปะ แบบแอบมองเธออยู่นะจ๊ะอะไรเงี้ย รอก่อนรอก่อนผมรอได้ รอก่อนรอได้รอได้ จริงรอได้รอได้ โอ้โหเรียบร้อย โอ้โห เย็ดโด ไอ้นี่ยังไอ้ อะไรวะมันคือระเบิดแล้วเหมือนระเบิดโป่งอะเอเคบอมอย่างเดียวไม่พอ แหมจัดไอ้นี่ให้ผมเดินนะ ไม่มีแล้วพี่โอ้โห โดนคนเดิม <laughs> โดนคนเดิมเลยอ่ะไหนๆก็จะแพ้แล้วนะดันแม่งเลยทีเดียว วูบเดียวเลยมาอุ้ยโอ้โห โหไม่น่าไหวว่ะ โอ้โห โอเค
Blue team win.
วินไปเลยพี่ <laughs> หนาจริงๆครับทีมนี้หนาปัก ลองดูอีกสักรอบ เผื่อมันต้องแบบมีชนะ ให้ผมสักรอบบ้างแหละจริงๆโหแต่เจอเอเคบอมไปกูหนาวเหมือนกันว่ะเอากูวาง วอตวางอะไรของกูครับเนี่ย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่ะตรงนี้ได้อยู่ ไอ้ตรงนั้นปล่อยแม่งมันครับตรงนี้ปล่อยแม่งมัน เดี๋ยวผมรอดูตรงนี้ดีกว่า รอ เดี๋ยวเข้าไปข้างในก็ได้ ฝั่งรับน่าจะโอเค คราวนี้ต้องลองดู เอา อยู่ข้างในเลยเหรอ เฉย ไอเราก็นึกว่าไม่มีเห็นเงียบเหลือเกิน เฮ้ย อะไรอ่ะเดี๋ยว ได้ยินนะได้ยินนะ เฮ้ยทำเป็นเล่นไป เจ๊ก่อนเจ๊ก่อน โหแฟดใครป่ามาวะน่ะ ไม่เอานะแบบ แปะตรงนี้กลางหลุดอะไรเงี้ยเดี๋ยวดูกลางเนี่ยทำไมแบ่งกันยังไงก็ไม่รู้ฮะ เอาแล้วว่าธนูมาแล้วเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนธนูใช่ปะ ธนูใช่ปะ ดูไว้นะครับ เดี๋ยวดูมันเป็นวิธีการเล่นแบบว่า แบบวิธีการ save <laughs> ต้อง save สุดตัวไม่ save ไม่ได้จริงๆโอ้โหเคบอมนี่ เอ้าไปแล้วเหรอแหนมเฮ้ยแหนมยังอยู่ แหนมผมยังอยู่ครับยังเล่นได้อยู่ยังเล่นได้อยู่ จะเข้าปะ เหมือนจะเข้านะเหมือนจะเข้า เตรียมเข้าแล้วดูจากทรง โอ้โห แม่ทำไมคมกันขนาดนี้นะ <laughs> อย่างน้อยก็ยังได้อะอย่างน้อยยังได้ระเบิด
Bomb has been planted. Double kill.
เฮ้ย บาเลตแม่งโหยิงเฉียวขาตั้งหลายรอบ
Bomb defused.
ผมนี่ก็สั่น และเยี่ยวจะแตกอยู่แล้วจิ <laughs> เยี่ยวจะแตกอยู่แล้ว
Bomb has been
เอาว่ะ เปลี่ยนจุดวางเฉยเลยเฮ้ย No way
Headshot.
เออโอ้โห
Bomb defused.
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเล็งรอเลยเดี๋ยว นึกสภาพไม่ออกถ้ากูช้ากว่านี้นะหัวกูไม่เหลือแน่ๆล่ะเมื่อกี้นะ จริงๆหัวไม่รอดแล้วหัวผมแดนแน่นอนนะก็ดู แล้วกูปล่อยหลุดมา what ตะสีไฟวางทำไมลูก เฮ้ย เฮ้ย ที่ผ่านละกลางไปแล้วกลางหลุดไปแล้ว กลางหลุดไปแล้วครับเพ่ กลับดีครับรออะไร กู อ้าวหน้าคนคุ้นน่ะคนเมื่อกี้หรือเปล่าเราอะ ไม่ว่าจะเก่งแค่ไหนนี่ผมเจอ AK บอมทีเดียวนี่คือจอดนะจริงๆ ธนูเฉียวหน้ากูเลยจ้า ขอชนะแล้วกันตอนนี้เพราะว่าเราแพ้มา2เกมแล้วไว้ ตายแล้วแต่ถ้าชนะตอนนี้นี่มันไม่คุ้มกับที่เราแพ้ไปจริงๆเพราะว่าเราแพ้ไปหลายวินนะครับแพ้ไปหลายวิน นะผมก็พยายามเล่นเต็มที่แล้วอ่ะ ไม่มีนะ โอ้โห พี่ไม่กลัวบาเลตหรอครับพี่5ดาวอีกคนครับ ผมนี่ยังเสียวเลยนะครับ ไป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 เอาแล้ว no
Bomb has been planted.
โอเคเฮจัดไหนดูดิ
Helmet protection.
ไม่มันน่าชื่นใจจริงๆนะ โดนเฮดช็อตแบบจังๆเขานี่โยกมา B ตลอดเลยน่าจะโยกมา A ว่ะจริงๆผมอยู่ A ตลอดเลย แต่ทำยังไงได้คือมันต้องเพื่อความชัวร์ เมื่อกี้ นะพี่ห้าดาวอีกคนนึงเขาก็อยู่ไหนวะ B B B นะวาลาเบตไม่ค่อยได้เล่นกันเงี้ย เอาวะ เพื่อนดันวะ มังดันหรอกเพื่อนเราจะชนะอยู่แล้ว แต่เพื่อนใจกล้าเว้ย เรียบร้อยครับน่าจะชนะเลยเนาะ โอ้โห AFK ด้วย <laughs> กูก็ยิงไม่โดนด้วย อะไรของตาเล่นอะไรเนี่ยสองเกมแล้วไม่สิ3เกมแล้วตาเล่นอะไรเนี่ยวางระเบิดเล่นไม่ค่อยเก่งจริงๆนะครับผมเพราะว่าไม่ค่อยรู้จุดสักเท่าไหร่ นะไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเราด้วยนะผมขอบคุณที่รับชมมากครับผม
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm